คุณมีความเสี่ยงเป็นฝ้ามากแค่ไหนมาเช็คกันดูค่ะ รู้ตัวอีกทีฝ้าก็ขึ้นหนาเต็มหน้าแล้วถูกไหมคะ เรามาทำความรู้จักกันดีไหมคะว่าแบบไหนเนี่ยที่คุณเริ่มเสี่ยงเป็นฝ้า อย่างแรกนะคะสาวๆที่อายุเลยเลขสี่นำหน้าเนี่ยผิวของเขาเนี่ยก็จะอ่อนแอบางลงนะคะ ในวัยเดียวกันก็เริ่มที่จะมีปัญหาไม่มากก็น้อยบ้างแล้ว อย่างที่สองนะคะ ผู้ที่ออกแดดบ่อยๆ ไม่รู้จักการป้องกันเนี่ยแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่ทำให้เราเกิดฝ้าได้นั่นเองค่ะ อย่างที่สามครอบครัวที่เคยมีประวัติเป็นฝ้ามาก่อน ฝ้าเนี่ยถือเป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อย่างที่สี่นะคะ ผู้ที่ตัดรังไข่ออกแล้วทั้งสองข้าง ก่อนตัดนะคะ ควรถามปรึกษาหมอให้ดีถึงผลได้ผลเสียก่อนนะคะ เพราะว่าหลังที่เราตัดรังไข่ออกเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่เราจะเป็นฝ้าตามมาได้ค่ะ และอย่างที่ห้านะคะ ผู้ที่คุมกำเนิดด้วยวิธีการฉีดหรือฝังเข็มนะคะ เพราะวิธีการเหล่านี้ส่งผลกระทบให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างฮอร์โมนไม่ดี มีโอกาสเสี่ยงมากๆที่จะทำให้เป็นฝ้าได้เช่นกันค่ะ และยังมีสารอื่นๆอีกมากมายนะคะ คงจะหยิบยกมาพูดได้ไม่หมด ใครมีปัญหาฝ้าอยากปรึกษาสามารถโพสต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากปรึกษาแบบส่วนตัวสามารถทักไลน์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องดีโตเต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ